หลักทฤษฎีของภาพวาดวิทรูเวียสในภาพวาดวิทรูเวียสแมนของลีโอนาร์โด ดาวินชี สำหรับแนวคิดที่มาของเกิดมาจากแนวความคิดของมาคัส วิทรูเวียส โพลิออร์ เกิดในช่วง 80-70 ปีก่อนคริสตศักราช 25 ปีก่อนคริสตกาล เป็นนักเขียนสถาปนิกและวิศวกรแห่งอาณาจักรโรมัน ได้อธิบายสัดส่วนโครงสร้างมนุษย์ไว้อย่างละเอียด และเขียนไว้เป็นตำราตกทอดมาถึงรุ่นยุคเรอเนสซองส์ โดยสรุปไว้ว่าเมื่อคนยืนกางแขนกางขาก็จะมีสัดส่วนลงพอดีในกรอบรูปวงกลม โดยมีสะดือเป็นจุดศูนย์กลาง ภาพรวมของร่างกายมนุษย์สัตว์ประเสริฐจึงเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่สมบูรณ์ ต่อมาเลโอนาร์โด ดาวินชีได้ใช้ข้อมูลจากการศึกษาของตนเองมาเปรียบเทียบกับคำอธิบายของวิทรูเวียส และแสดงสิ่งที่วิทรูเวียสกล่าวไว้ ให้เห็นเป็นภาพจริงได้ในประมาณช่วงปี ค.ศ. 1490 เป็นผลงานชิ้นเอกของศิลปินลีโอนาร์โด ดาวินชี และได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพร่างที่ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์มากที่สุด นอกจากนี้ในผลงานจริงจะเห็นว่าด้านบนและด้านล่างของภาพมนุษย์ในวงกลมและสี่เหลี่ยมยังเต็มไปด้วยตัวอักษรหลายบรรทัด ซึ่งลีโอนาร์โดบันทึกไว้ด้วยตัวอักษรแบบกลับด้าน ถอดความได้ว่า ภาพนี้วาดขึ้นเพื่อเป็นการศึกษาสรีระของร่างกายมนุษย์เพศชาย ตามที่ถูกไว้โดยวิทรูเวียส กล่าวกันว่ารูปร่างใบหน้าและสัดส่วนรูปร่างที่สวยงามของคนคนหนึ่งนั้น สามารถวัดได้โดยใช้สูตรการคำนวณที่สืบทอดกันมายาวนาน และถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในแวดวงศิลปะ เพื่อความถูกต้องสมจริงและสวยงาม ทั้งด้านงานภาพและงานปั้น เรื่องนี้เป็นสัดส่วนเหมาะสมกันและเรขาคณิตที่ลีโอนาร์โดได้วาดเอาไว้ ความสมดุลของรูปคนที่ซ่อนอยู่ในแผนภูมิวิทรูเวียนแมนนิคล้ายกับสัดส่วนของเพศชายและสตรี ลีโอนาร์โดได้เขียนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและวงกลม โดยมีความลับภายในเส้นวงกลมและสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นรหัสลับเอาไว้ อาวุธที่ใช้คือไม้โปรแทรกเตอร์หนึ่งอันกับวงเวียนหนึ่งอัน แผนภูมิที่หนึ่ง จากที่ลีโอนาร์โดได้จุดไว้สองจุด ตรงกระดูกไหปลาร้าที่เครื่องหมายที่เล็กสองจุด เครื่องหมายนี้คือจุดแรกในแผนภูมิ เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและลากไปยังปลายนิ้วมือ แผนภูมิที่หนึ่ง จากที่ลีโอนาร์โดได้จุดไว้สองจุด ตรงกระดูกไหปลาร้าที่เครื่องหมายที่เล็กสองจุด เครื่องหมายนี้จุดแรกในแผนภูมิ เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม และลากไปยังปลายนิ้วมือซ้ายของรูป เพื่อเป็นรัศมี แล้วในวงเวียนลากเป็นวงกลม แผนภูมิที่สอง จากนั้นก็สร้างเส้นวงกลมเช่นเดียวกันทางด้านขวาอีกวง โดยลากเส้นจากจุดศูนย์กลางและรัศมีอีกครั้ง แผนภูมิที่สาม ลากเส้นจากมุมล่างทั้งสองของสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปผ่านจุดสะดือของวิทรูเวียนแมน แล้วตรงไปยังเส้นขอบวงกลม แผนภูมิที่ห้า ต่อไปวาดเส้นวงกลมโดยตัดผ่านปลายนิ้วทั้งสองข้างวงกลม อยู่บนระนาบเดียวกันกับแผนภูมิที่ห้า ต่อไปก็วาดเส้นวงกลมโดยตัดผ่านปลายนิ้วทั้งสองข้างวงกลม อยู่บนระนาบเดียวกันกับเท้าของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อจากนั้นจากกลางศีรษะของวิทรูเวียนแมนเป็นจุดศูนย์กลาง ลากขึ้นไปชนขอบวงกลมเพื่อเป็นรัศมี แล้วใช้วงเวียนทำเป็นวงกลมเล็กอีกครั้ง แผนภูมิที่เจ็ด จากนั้นก็มาที่จุดศูนย์กลาง คือเจ้าโลก นี่เป็นเจ้าโลกจริงๆ แล้วใช้รัศมีคือจุดตรงกลางศีรษะของวิทรูเวียนแมน เสร็จแล้วก็ใช้วงเวียนลากเป็นวงกลม ก็จะได้โลกหรือเจ้าโลกมา แผนภูมิที่แปด มีเส้นประสองจุดตรงหน้าอกและใต้หัวเข่า ลีโอนาร์โดได้ลากเส้นเอาไว้เป็นรหัสลับ แผนภูมิที่เก้า จากสองจุดในขั้นที่แปด ก็ลากเส้นเป็นแนวนอนไปบรรจบที่วงกลม ทั้งจุดที่หน้าอกและใต้ แผนภูมิที่10 ต่อไปลากเส้นแนวดิ่งลงมา โดยตัดที่เส้นที่เพิ่งลากไปเมื่อกี้นี้ แผนภูมิที่10 ต่อไปก็ลากเส้นแนวดิ่งลงมา โดยตัดที่เส้นที่เพิ่งลากไปเมื่อสักครู่ แผนภูมิที่ 11 จากนั้นก็แยกแต่ละเส้นวงกลม สีแดง โดยขนาดเท่ากับวงกลม จุดศีรษะ
แผนภูมิที่ 12 รูปนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อย แปลงร่างกันอีกขั้น ก็ลากเส้นจากจุดตัดหน้าอกกับใต้หัวเข่า ลากตัดกันไปเลย แผนภูมิที่ 12 รูปนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แปลงร่างกันอีกขั้น ก็ลากเส้นจากจุดตัดหน้าอกกับใต้หัวเข่า จุดปลายของเส้นหน้าอกลากลงไปถึงจุดศูนย์กลางของเท้า และจุดใต้เข่าก็ลากไปยังจุดศูนย์กลางของศีรษะ ก็จะได้ดาวหกแฉกที่สวยงามและลงตัว แผนภูมิที่ 13 และขั้นสุดท้าย ลากจุดตัดผ่านเจ้าโลกของรูปไปยังเส้นลากแนวดิ่งทั้งสองข้าง แล้วก็ลากไปจรดกึ่งกลางของรูปพอดี แผนภูมิที่ 13 ขั้นสุดท้าย ลากจุดตัดผ่านเจ้าโลกไปยังเส้นลากแนวดิ่งทั้งสองข้าง แล้วก็ลากไปจรดกึ่งกลางของรูป นั่นคือรูปพีระมิด แผนภูมิที่ 14 เป็นเส้นทั้งหมด เส้นเหล่านี้ก็ได้ถูกวางอย่างเป็นระบบ รูปหน้าของคนที่ได้รับการยอมรับว่าได้รูปสวยงาม ในสายตาของคนส่วนมากก็ยังมีสัดส่วนที่เท่ากันทุกคน คุณหมอสตีเฟน โรสเวลล์ ซึ่งเป็นหมอศัลยกรรมพลาสติก กล่าวว่าใบหน้ามนุษย์ที่งดงามที่สุดต้องมีสัดส่วนของบริเวณสำคัญของใบหน้าตรงกับใบหน้าที่โค้ง โดยหน้ากากทองคำที่ว่านี้ได้เกี่ยวข้องกับอัตราส่วนทองคำอีกเช่นกัน เพราะว่าหน้ากากทองคำเป็นโครงสร้างที่สร้างจากอัตราส่วนทองคำที่มีเส้นเชื่อมโยงทุกจุดเข้าหากัน คุณหมอศัลยกรรมมือดีหลายๆท่านจึงได้นำหลักของหน้ากากทองคำมาใช้ในการดัด